จังหวะที่ได้ยิน คือจังหวะอะไรครับ จังหวะมาร์ชใช่แล้วจังหวะมาร์ชก็คือตาละแลกแตรก ตาละแลกแตกไอ้ตรงดอกจันนะตาละแลกแตกตึงแตรกตึงแตรกตึงตาละแลกแตรกตึงแตรกตึงแตรกตึง จังหวะมาร์ชนะครับประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีหลัก3ชิ้นด้วยกัน นะฮะ3ชิ้นด้วยกันก็คือกลองใหญ่ กลองแต๊กและ อ่ะ มาดูกลองใหญ่กลองแต๊กวันนี้ ไม่ถึงขนาดเอากลองใหญ่มาเอาน้องใหญ่มาเอาน้องกลองใหญ่มานะ เดินอย่างเงี้ยครับมาร์ช ยืนหลักไว้ตึงตึงตึงอ่ะลองมาหน่อยดิลองนี่ลองมานี่นะนั่นแหละ ไม่รู้นะเห็นใครก็ชี้ ครูก็ชี้สเปะสปะไปเคยตีไหมฮะกลองใหญ่ ไม่เคยตายหลงอยู่ได้ไงป.5 แล้วป.3 ก็เริ่มตีแล้วนะอ่ะไม่เป็นไรไม่เคยตีแต่คงน่าจะได้นะ อ่ะลองตีอย่างครูเมื่อกี้นี่ครับ โอ้เด็กสมัยนี้ไวจริงๆได้เลย เยี่ยม เยี่ยม นี่แหละนี่แหละอย่างนี้ไม่เคยตีแต่ตีได้เนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ นี่ไม่เคยตีเลย อันนี้ถือว่ามันเป็นกองใหญ่แต่ย่อ กระสวนจังหวะตีอย่างนี้ครับเพลงมาร์ชนะเพลงมาร์ชจังหวะมาร์ชตีอย่างนี้เอาตีหนึ่งแล้วกองใหญ่เอาตี ดีมาก ดีมาก ดีมากเอาแล้วครับมีกลองใหญ่แล้วก็มีกลองอะไรเป็นกลองขัดกลองอะไรครับ กลองแต๊กอ่ะกลองแต๊กครูมีเธอยืนตรงนี้นิดนึง กลองแต๊กมา นี่ ถ้าไม่ให้ดูนะไม่รู้นะ กลองแต๊กใบเนี้ย ผ่านสนามอย่างโชคโชนนักเรียนนี่กูให้ดูใกล้ๆนี่ มันจะมีสองสีนะเห็นไหมนี่ดูใกล้ๆครูก็พยายามไปหามานะ เห็นไหม เป็นอย่างนี้เพราะอะไรวะกองนี้จมน้ำอยู่ฮะ นี่มาจากบางกะดีอยุธยาโดยเฉพาะเลย ครูก็ไปหามาของที่เขาทิ้งแล้วนะเนี่ย ยังได้ประโยชน์ยังได้ประโยชน์ไม่ทิ้งไปไหน นะ ซื้อมาก็แพงแพง ซื้อมาแพงที่สุดเลยไม่เคยควักตังขนาดนี้เลยเนี่ย100 เดียว <laughs> กองจมน้ำเนี่ยสงสาร สถานที่ที่เขาน้ำท่วมอ่ะเขาเอามาขายเลยหลังก็ไปซื้อเขา100 เดียว ได้ให้รู้ว่ากองแต๊กกันแล้วกันอย่าไปรู้ว่าราคาเท่าไหร่ จมน้ำมาครึ่งหนึ่ง ลองตึ้งเรื่องตึงตึงตึงนะฮะลองสิ สมาธิ สมาธิ สมาธิจงกลับมานี่เหมือนกับเธอขายกะปิอะกะปิกะปิกะปิ กะปิกะปิกะปิ ก็ตีไปสิกะปิอย่ามาฟังดินี่ขายน้ำปลา พอกำลังขายน้ำปลากะปิมาขายน้ำปลาน้ำปลากับครูด้วยเอากะปิอย่างเดียวกะปิกะปิกะปิไปเรื่อยเลย เอามา1 2 3กะปิกะปิกะปิ กะปิกะปิกะปิ กะปิกะปิ ไม่รู้จักกะปิอ่ะนี่ครูสายยกตัวอย่างให้ใกล้ที่สุดกะปิกะปิกะปิว่ามานี่ ครูน้ำปลาไม่เกี่ยวกันนะ มาตีตามได้ไงเอามา1 2 3กะปิกะปิกะปิ ปิกะปิกะปิ ครูหลอกให้หลอกให้หลอกให้เธอเก่งมากน่ารักอ่ะ โอ้ กะปิอย่างเดียวถูกต้องอ้าวโอเคเดี๋ยวขอยืมคนมาช่วยกะปิหน่อยดิมาโน่นโน่นข้างหลังข้างหลังมาเนี่ยไม่รู้ว่าใคร กะปินะ รู้จักกะปิไหม <laughs> อย่ารู้จักน้ำปลาไหม อย่ามาขายน้ำปลาอันนี้เรียกอะไร ฉาบโอเก่งมากฉาบอ่ะ มือขวาจับมือซ้าย อ่ะช่วยกะปิเขาหน่อยตีพร้อมกัน1 2 3 ขายกะปิก็ขายไป ไม่ได้ว่าอะไรเลยเธอก็ช่วยกันขายกะปิอย่างเดียว จะมาตีตามน้ำปลา <laughs> การเล่นดนตรีต้องมี เอ้ยไม่สติแล้วเรา นั่นสติอย่างดีเธอบอกบางคนบอกการเล่นดนตรีต้องมีกะปิ โอ้ยลมใส่เลยครูเอ้ย ปีใหม่มานี่ปีใหม่มานึกว่าอาการจะดีขึ้นนะ ครูจะสรุปไว้เถอะว่าการเล่นดนตรีต้องมี สตินี่บอกการเล่นดนตรีต้องมีกะปิ เดี๋ยวเธอก็บอกกะปิน้ำปลาแล้วก็มีพริกขี้หนูด้วย อ่ะ จังหวะอะไรเราตีจังหวะอะไร ฮะ จังหวะมาร์ชอ่ะดีมากจะบอกว่าจังหวะกะปิ ปากไปเนี่ยจังหวะ กะปิ จังหวะ อ่ะมาร์ช 1 2 3พอได้พอได้พอได้ถือว่าพอได้ใช้ได้ ใช้ได้เขาเรียกว่าใช้ได้ ซื้อโอเลี้ยงให้หน่อยได้ไหม <laughs> ปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ เก่งมาก ที่เราตีนี่คือจังหวะมาร์ชเพราะฉะนั้นเพลง ที่เราใช้ร้องในวันนี้เกิดความคึกคักขึ้นมาได้เพราะใช้จังหวะ มาร์ชและชื่อว่าเพลงอะไรครับ มาร์ชเยาวชนไทยเพราะฉะนั้นเวลาร้องเราต้องร้องให้มันคึกคักด้วย นะให้สมกับเป็นเยาวชนไทย ไม่ต้องตีร้องตาม เทปที่กูอัดมา ไอ้ตรงที่เติมคำในช่องว่างนักเรียนก็ร้องด้วยนะ <laughs> มีเพลงที่เติมคำในช่องว่างด้วยอ่ะเตรียมตัวครับมาร์ชเยาวชนไทยคึกคักหน่อยคึกคักหน่อย ไปกะปิไปนั่งที่ได้แล้ว กะปิไปนั่งที่ได้แล้ว ยังจะขายกะปิอีก ขอบใจมากจ้ะ มาร์ชเยาวชนไทยร้องให้เต็มที่ให้สมเป็นเยาวชนไทยวันที่14วันเด็กแห่งชาติ เราเป็นเยาวชนที่ดี เยาวชนชาติไทยต้องยิ่งในความเป็นไทยชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่นเยี่ยม
เยาวชนชาติไท
ต้องยิ่งในความเป็นไทยชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่น จะอยู่เหนืออยู่กลางหรือทางใต้ แม้จะถือศาสนาใดๆเกิดเป็นไทยต้องเป็นไทยชั่วกันเอ้าเยาวชนชาติไทยต้องยิ่งในความเป็นไทยชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่น เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ชาติศาสนามหากษัตริย์ซื่อสัตย์มั่น จงทำดีจงทำดีไว้ชั่วชีวัน สิ่งสำคัญเพื่อมุ่งให้ชาติไทยเจริญ เยี่ยมเยี่ยม โอ้โห เยี่ยมมากเป็นเยาวชนเราเป็นคนไทยเยาวชนไทย วันเด็กแห่งชาติจะถึงแล้ววันที่ 14 มกราคม 2555 หรือว่าปี555แหมปีที่มีความสุขหัวเราะอย่างดังเลย ไม่ใช่ฮิฮิฮิไม่ใช่นะปี555หัวเราะอย่างเต็มภาคภูมิใจ นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเป็นเด็กที่ดี มีความสามัคคี และอะไรครับ สามัคคี มีความรู้คู่ปัญญา เนี่ยจำไว้แล้ววันเสาร์จะเป็นผลพลอยได้ <laughs> ไปที่ไหนก็ต้องถามคำขวัญวันเด็กของ นายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยแน่นอนเลยและรางวัลจะไหลมาเทมา เอาละครับวันนี้สาระการเรียนรู้ศิลปะสาระดนตรีคงเอาไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับนู่นอาทิตย์ต่อไปเพราะอาทิตย์นี้จะต้อง วันจันทร์ไม่เจออีกแล้ว วันครูครับ นะฮะแล้วไปพบกันสัปดาห์ต่อไปครับวันนี้ ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
เรียนหมดทำความเคารพ